โบกมือหน่อย โอเค โอเคโอเคโอเคพี่ โอเคอุ้ยตกใจ
มาเดี๋ยวพี่เข้าหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป่าอะไรข้างในอ่ะ
สายแล้วกูไม่เดี๋ยว ลองดู คิดอะไรไม่เอาบอกหมดพีไปก่อน
สิบวัน
แค่เวลาสองเดือนนี่ความรู้สึกนี่มันยิ่งกว่าเลยนะอาจารย์แม่นะ
อย่าอย่าอย่าให้จะเสียเป็นลิขที่ฉันเป็นนางยักษ์เดี๋ยวฉันจะเป็นนางเอกฉันไม่ชอบเป็นนางเอก
ลำบากว่ะถ่ายลำบาก
โอ้ลูก
ดังนี่
มีฟิล์มเปล่า
ไม่รู้แม่กดกดไปนะ
วัดพอดีฟิล์มหมดลากแสงด้วย
ว่าไงตัวแสบ
ฟิล์มมันหลุดตั้งแต่ตอนโหลดแล้ว
ร่วมเดินหนูขอเข้ามาเนาะแล้วหนูก็ขอบคุณอาจารย์แม่มากๆที่มาศึกษาวิชานะคะ
อย่าทิ้งกันนะลูกนะ ความสุขแค่นี้ไม่ต้องอะไรแล้ว แค่นี้ไม่ต้องได้อะไรเลยไม่อยากได้อะไรเลยได้แค่นี้
อาจารย์แม่มีสามพันนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แย่งแย่งซีนนี่เลย
อ๋อดีขึ้นแล้วเหรอลูก
ดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นนะ
เหรอ
ตอนนี้หนูก็เริ่มกลับมาทำอีกแล้วเริ่มเริ่มทำงานได้
เออหนูค่อยๆทำลูก
แต่มีความสุขมาก
มีความสุข
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกอย่างแล้วก็ถ้าหนูทำอะไรผิดไปก็ขอโทษ
ไม่ดีเลยลูกลูกน่ารัก
ไม่เอาหนูจะไม่ซึ้งหนูจะไม่ซึ้ง
ขอบคุณนะลูกขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะคะสำหรับโครงการนี้ อาจารย์แม่ก็อยู่ สอนน้องๆไปเยอะๆคือแบบว่า พอเริ่มจากถ่ายรูปไม่เป็นเลย นอกจากถ่ายรูปคือเอาจริงๆถ่ายรูปให้ได้แสงสีก็โอเคแล้วแต่แบบมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์พี่สวยพอนี้มาวันนี้
กำลังใจ อ่าเดี๋ยวลูกยิ้มก็ดีใจแล้วนะ ลูก
ยิ้มยากเลยตอนนี้ยิ้มยาก มาพี่กรณ์มา
ได้ดีๆเลยนะลูกนะช่วยกัน โชคดี
มามาพี่ ไอ้หน่วยกวนกวนเอาให้หนัก
เอก
เดี๋ยวผมมาช่วย
จริงเหรอเอก จริงเหรอ
แข็งแรงนะครับอาจารย์
ถ่ายวิดีโอไว้นะ มีหลักฐาน
ผมว่าเรียนนี่แบบมาเพื่อใจรักเลยจริง
เหรอ
เล็กบังคับมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาแบบผมอยากเรียนเพราะสังคมด้วย ด้วย หนูแค่ฟังรู้สึกแบบ
เห็นพี่เล็กก็เป็นอย่างนั้นไงอาจารย์เลยอยากเป็นมั่ง
ชอบแบบคนรักกันมากกว่าพวกงานที่เราทำมาก ครับ
พี่แอมเลยครับพี่แอม
อย่าอย่าแต่มีลูกแบบ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยกระพริบ
ตีแตกหมดเลย
เหรอ
อย่าร้องอย่า
แต่ของช่างจะเป็นแบบนี้ ใจลูกที่ลูกชอบโชคดีนะลูกนะ
ออกพี่ออก
โอ้ย ตัวท็อปตัวท็อป หลานผมหลานผม
จ้าลูก
โอ้โห
เป็นเด็กดีมากลูกโชคดีที่มีคุณพ่อคุณแม่ดูแลดี
ครับผม
กลับมาช่วยกันนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูกนะ
พี่ตี
ลูก
อย่างนี้ไม่ได้หรอ
ลงมาแล้วลงไปขึ้น
ก็
มาเรียนเนี่ยตั้งใจว่าจะจะได้ความ
เฮ้ยอย่าดราม่าอย่าดราม่า
ได้ขนาด
อย่าแย่งอย่าแย่งซีโชคดีนะลูกนะดีใจลูกที่ลูกรักตรงนี้
ดีมากเลย
พี่สาวพี่สาว สาวหล่อ
ลูกกลับมาช่วยกันนะลูกนะแต่ขอบคุณที่สุดเลยในสิ่งที่ลูกทำสบายใจที่สุดเลยจ่ายเงินได้น้อยน้อย
ช่วยเป็นภาระเหมือนเดิม
อ๋อจริงๆนั่นก็น่าควักโอ้โห ได้สาวช่วยแบบจ่ายน้อยลง จะลูกขอบคุณนะแล้วกลับมาเก็บเงินอีกนะ
พี่เป้
ขอบคุณครับแม่ก็ ยังไงก็ มาถ้าหาก
ง่ายก็ก็
ติดแล้ว
ติดแล้วเหรอคือน้ำลายเข้าไปเยอะอ่ะ
กลืนเข้าไปหลายรอบ
ดีใจที่ที่ชอบตรงนี้แล้วดีใจที่จะกลับมาช่วย
เรามีที่อยู่
มีที่อยู่
เรามีที่อยู่เรามีรุ่นเรา
มิตรภาพที่ดีที่บริสุทธิ์ใจ นะคะไม่ต้องเสแสร้งเลยเพราะโดนด่าไม่แข็งแรง ชื่นใจชื่นใจ
ครับอาจารย์แม่ที่ช่วยให้ความรู้จะไม่ลืม อาจารย์ได้ยินเสียงอาจารย์แม่สบายใจ ถ้ามีโอกาสจะ
พี่เกดเชิญแล้วครับ โอ้ เข้าเมนู ตาแดงนะพี่เกดตาแดง ชูพี่ชู คนนี้ยิ้มมาก่อน หวานเดินหวาน
เป็นไงโอเคไหม
ได้เยอะกว่านั้นเยอะเลย
เชิญพี่ปอ พี่ปอเชิญ
เข้าใจขอโทษ ไม่มา เออ จะ กลับมาช่วยกันนะ
พอแกบอกอย่างแม่พอแก แม่ แม่พอมีเรื่องจะสารภาพว่า บอกยังบอกไหม บอกว่าอะไร ไม่ใช่แฟนโซ
ขอบคุณอาจารย์ที่สุดค่ะ ชื่นใจจริงๆ คือทำให้ได้เป็นคนแบบนี้ อาจจะจะมีตกใจหน่อย ตกใจ ทหารจะเฉยกันแต่คนอื่นสิมาดูโอ้โห มีด้วยเหรอในประเทศนี้ก็ถึงบอกไงถึงได้บอกว่าหายากนะคนอย่างนี้เราก็อึ้งอยู่ว่าเขาถึงรู้เราแต่ดีไม่มีอะไรใจดี ขอบคุณมากเลยขอให้เด็กนวัดไปไวๆแล้วก็ติดนวัด
ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับขอบพระคุณผมเชื่อว่าวันนี้พวกเราคงจะจำไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้กราบอาจารย์แม่แม่ของเราที่บ้านแห่งนี้ก็จำภาพประทับใจอันนี้เอาไว้นะครับ มีโอกาสแล้วอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งชมรมให้กลับมา กลับมาหาพวกเรา
นี่มันน่าจะซึ้งนานๆนะกำลังคุยดีๆอ่ะ
เขากำลังปูมาเรื่อยๆปูมาเรื่อยๆ
ที่ตัวเองจึงไม่มีใครขาด
ให้จำจำมิตรภาพบ้านนี้เอาไว้เท่านั้นแหละขอบพระคุณครับขอบพระคุณจริงๆขอบคุณครับ
ให้ความสุขความเจริญนะลูก ทำแล้วได้ผลขนาดนี้ปลื้มใจเนี่ยครูชีวิตครูได้แค่นี้มีความสุขแล้วไม่อยากได้อะไรแล้วจะได้แต่ความรักความเมตตาที่กลับมาช่วยกันตรงนี้สร้างสังคมช่างภาพที่ดีเพราะตอนนี้ช่างภาพเป็นอะไรที่เห็นแก่ตัวมากแต่เราไม่ใช่เราถึงได้ชื่อเสียงอะไรดีๆตรงนี้ไงนะคะขอให้พวกเราใครจะอยู่กินเดี๋ยวครูจะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้า
กิน ปกติไปปกติ มันมันเป็นการแสดงแม่ไอ้ดราม่าทั้งหมดมันคือแสดงทั้งหมด
ตอนนี้กลายเป็น comedy แล้วเหรอ ดราม่าไปหมดแล้วเหรอ
นะลูกนะขอให้โชคดีมีสุขแล้วเจอกันวันที่ยี่สิบสองนะคะวันที่
ยี่สิบสองยี่สิบสองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอแป๊บนึง
หยุดหยุด ไอ้ที่กระซิบเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะแก้ข่าว
เดี๋ยวแก้ข่าวแป๊บนึงโบกับพี่โซไม่ใช่แฟนกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนใครได้แชมป์อะไรอ่ะข้างหลังเนี่ย
ใจอยู่ตั้งนาน
ใครใครใครจะว่าพี่โอ๊คมานะครับต่อเลยครับ
รวมกันได้หลายคน
ต้องอย่างนี้
โอ้ยไม่มีดราม่าไม่มีดราม่า